ปปัััันนนนลลขอบอกคุณทุกคนที่ร่วมกันดิ่ปันโหวในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปดื่ไปปันไปโหกันต่อที่บ้านเลยล่ะขอบคุณมากครันาดีจ้ะ มาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะเล่นปรี้แกท็กซี่อ้าวยืนแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ ข้ายาออกไปถ้ารีข้าจับเต่ารีปิดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเตวตรองปิดปิดซ้ายปิดผิดปิดขวาปิ ต่อไปผ้า <Cornell> ปั่นเสือหมอบก้ตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นกัน ัขอบอกคุณท eh? ุกคนเช่อมกันพ like ิบปั่นโบในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปิไปปันไปโบกันต่อที่บ้านด้วย่ะเพือความปรารถนาดีจา